สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะอยู่กันในคลิปรีวิวปลดเลเวล 90 พร้อมกับอาวุธ LD ของ Ninja Age นะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็มาดูรายละเอียดตัวละครก่อนนะครับ ก็เริ่มจากเกราะลูฟิเนียนะครับ สำหรับเกราะของ Ninja Age เนี่ยจะออกแนว sup นิดนึงนะครับ นั่นก็คือเพิ่ม HP Damage ให้กับปาร์ตี้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ใช้งานตัวนี้บ่อย แล้วก็อวยมีของทำเกราะฟ้าเยอะก็สามารถทำเกราะฟ้าได้นะครับ แต่ถ้าใครมีของทำเกราะฟ้าน้อยเนี่ย ผมแนะนำให้ใส่แค่เกราะลูฟิเนียก็เพียงพอแล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูที่ Type การโจมตีนะครับสำหรับสกิลต่างๆของ Ninja Age นะครับ จะเป็น damage เวทมนต์หมดเลยนะครับ แล้วก็การโจมตีทุกสกิลของ Ninja Age เนี่ยจะเป็นธาตุสายฟ้านะครับ และตัว Ninja Age เนี่ยมี buff ธาตุสายฟ้าให้ตัวเองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นทุกสกิลเป็นธาตุสายฟ้าหมดเลยนะครับ ต่อมาก็มาดูกันที่ AF นะครับสำหรับ AF เนี่ยผมแนะนำเป็น Attack 108 คู่กับ Max Brave 330 นะครับ สำหรับ Summon อสูรแนะนำทั้ง 10 ตัวก็ดูตามรูปได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะดูรายละเอียดสกิลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ Special Buff ที่อยู่บนหัวก่อนนะครับ สำหรับ Special Buff นี้นะครับ จะโผล่มาก็ต่อเมื่อเรา Limit Break อาวุธ LD เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการสวมใส่ passive ของอาวุธ LD ให้ครบนะครับ ตัว Special Buff นี้ก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของความสามารถเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกจะเป็นส่วนที่ให้ค่าต่างๆ กับตัวเองและปาร์ตี้ ส่วนที่2นะครับจะเป็นส่วนของการหลบแล้วเคาน์เตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดในส่วนของค่าต่างๆก่อนนะครับ สำหรับค่าต่างๆอย่างแรกเลยนะครับ ที่ให้กับตัวเองนะครับ จะทำให้ตัว Ninja Age นะครับ Brave ไม่ต่ำกว่า 30% นะครับ เรียกได้ว่าไม่ว่าตัวนินจาเนี่ยจะโจมตีเลือดยังไงนะครับ Brave ก็จะอยู่ที่ 30% ของค่า Max Brave ของตัวเขาเองนะครับ อย่างที่2นะครับ เมื่อทำการแปะ debuff นะครับ จะบวกเวลาของ debuff นั้นนะครับ ไปอีก 5 นะครับ เช่นสกิล2นะครับ แปะ debuff ล็อกเป้า 1 turn พอมีผลของ Special Buff เนี่ยก็จะกลายเป็น 6 turn นะครับ ในส่วนของค่าความสามารถที่ให้กับปาร์ตี้นะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า HP Damage 20%อย่างที่2นะครับ เพิ่มค่า Overflow อีก 20%และอย่างที่3นะครับ เพิ่มค่า Brave Damage อีก 50% นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถที่ให้กับปาร์ตี้นะฮะ ต่อมาเรามาพูดกันถึงในส่วนของ การเคาน์เตอร์นะครับ สำหรับการเคาน์เตอร์เนี่ย ตัว Special Buff จะมีทั้งหมด 2 ขั้นนะครับ ขั้น 0 และขั้น 1 เนี่ย จะทำการตี Brave หมู่นะครับจำนวน 4 ฮิตแล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 2 ครั้งนะครับ แล้วก็ stack จะเพิ่ม 1 นะครับ พอ stack เป็น 2 นะครับ แล้วเราหลบได้อีกนะครับ สำหรับ stack 2เนี่ยจะทำการตี Brave หมู่ 4 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถในส่วนของเคาน์เตอร์นะครับ ซึ่ง stack นี้จะเพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่อนินจาเอทหลบการโจมตีได้เท่านั้นนะครับ
あらよっと。暗いな。
อันนี้เป็นชุดแรกนะครับสำหรับSpecial
やっちま
Buff ขั้น 0 และขั้น 1 นะครับ เห็นไหมครับว่าพอหลบได้ปุ๊บก็จะเพิ่มขั้นของ Special Buff ไปนะครับ
やっちまえ。
ต่อมาก็จะเป็นขั้นสุดท้ายขั้น 2 นะครับ
甘く見んなよ。行くぜ。はっ、しまいだ。
สำหรับความสามารถของ Special Buff ก็มีเท่านี้ ต่อมาเราก็มาดูในส่วนของ skill ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจาก skill 1 ก่อนนะครับ สำหรับ skill 1เนี่ยจะทำการตี Brave 6 hit นะครับ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% เป้าหมายหลักจะโดน damage 100% นะครับ แล้วก็เป้าหมายข้างโดน damage 50% หลังจากนั้นตัวเอทเองจะได้รับ buff เพิ่มค่า max Brave นะครับจำนวน 4 turn แล้วก็ skill 1มีเร่ง turn นะครับ เห็นไหมครับว่า turn จะเร่งขึ้นมานะฮะ
頼みます。
ต่อมาเรามาดูกันที่ skill 2นะครับ สำหรับ skill 2เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ จะทำการ buff หลบให้ตัวเองก่อนนะครับจำนวน 6 turn ซึ่ง buff หลบนี้เป็น buff หลบขั้น 5 หลบ 100% นะครับ แล้วก็ได้รับ buff E นะครับจำนวน 10 turn นะครับ หลังจากนั้นจะทำการเด้ง Brave ให้ตัวเองนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Attack นะครับ แล้วก็ทำการแปะ debuff ล็อกเป้าให้กับ monster ทั้งหมดนะครับจำนวน 6 turn จริงๆแล้วมันเป็น 1 turn นะครับ แต่ว่าบวกกับ Special Buff เนี่ยก็จะกลายเป็น 6 turn นะครับ ส่วน debuff ลดค่า Attack ก็จะเป็น 9 turn แทนนะครับ ส่วนการโจมตีเนี่ยจะทำการตี Brave 6 hit แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% นะครับ
あらよっと。だ
เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ buff นินจาเอทกันก่อนนะครับ อันนี้นะครับ buff หลบนะครับ buff หลบ 100% นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น buff E นะครับ สำหรับ buff E เนี่ยความสามารถที่ให้กับตัวเองนะครับ จะเพิ่มค่า Attack 20% เพิ่มค่า Max Brave 20% เพิ่มค่า Speed 20% นะครับ ในส่วนของปาร์ตี้เนี่ย จะได้รับค่า Attack นะครับ 40% นะครับ สำหรับ buff E อันนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูสกิล EX กันนะครับสำหรับสกิล EX เนี่ยจะทำการตี Brave หมู่จำนวน 4 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 200% เป้าหมายหลักจะโดน damage 100% นะครับ แล้วก็เป้าหมายข้างจะโดน damage 50% หลังจากนั้นนะครับ จะได้รับ buff A นะครับจำนวน 6 turn buff M จำนวน 2 turn และเพิ่มเวลา buff E นะครับบวกไปอีก 2 turn นะครับ อันสุดท้ายนะครับจะทำการเติมสกิล1นะครับ1ครั้งนะครับ
仕留める。
ต่อมาเรามาดูความสามารถของ buff จากสกิล EX กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจาก buff A อันนี้นะครับ สำหรับ buff A เนี่ยจะ buff ธาตุสายฟ้าให้กับตัวนินจาเอทเองนะครับ อย่างแรกนะครับ อย่างที่2นะครับ เพิ่มค่า Max Brave 35% ให้กับปาร์ตี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ buff A นะครับ แล้วก็ต่อมาเรามาดูกันที่ buff M นะครับสำหรับ buff M เนี่ย อย่างแรกเลยนะครับ ตัวนินจาเอทเองนะครับ จะมีผลของ Brave Regen นะครับ 100%โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Int Brave นะครับ ส่วนความสามารถที่2นะครับ ทำให้ปาร์ตี้ทุกคนนะครับ สามารถหลบการโจมตีได้ 100% นะครับ เพราะฉะนั้น turn ที่ได้มาเนี่ยจึงได้แค่ 2 turn เท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็น buff ที่มีความสามารถเยอะมากนะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่สกิล 65 นะครับ สำหรับสกิล 65 เนี่ยจะทำการตี Brave 4 hit นะครับ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือกนะครับ ในส่วนของค่าต่างๆเนี่ยจะเพิ่มให้กับตัวนินจาเอทคนเดียวเท่านั้นนะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Attack 60% อย่างที่2นะครับ เพิ่มค่า Brave Damage Limit นะครับ อีก 30% นะครับ ต่อมาก็จะเป็นสกิลสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือสกิล LD นะครับ สำหรับสกิล LD นะครับ จะทำการตี Brave หมู่ด้วยธาตุไฟและธาตุสายฟ้านะครับจำนวน 5 ฮิต แล้วก็ทำการตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 180% damage เป็น damage หมู่แบบไม่หารนะครับ แล้วก็ทำการแปะ debuff แพ้ธาตุไฟและธาตุสายฟ้าในช่องเดียวนะครับจำนวน 11 turn แล้วก็สกิล LD นะครับ มีเร่ง turn นะครับ เห็นไหมครับว่า turn จะมี ลูกศรนะฮะ ลูกศรแบบนี้นะครับ
気合入れるぜ。
いけるよ。
決まりだ。
สำหรับความสามารถของ debuff ก็ไม่มีอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับ แค่ทำให้ศัตรูที่มี debuff นี้อยู่บนหัวนะครับ จะแพ้ธาตุไฟและธาตุสายฟ้าในช่องเดียวนะครับ ต่อมาเรามาดูความสามารถของ Core Ability กันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากคอเงินก่อนนะครับ สำหรับคอเงินเนี่ยจะมี Special Effect ให้ตัวเองจำนวน 3 turn นะครับ ความสามารถนะครับจะทำการหลบ damage กายภาพได้ 60% นะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับ เมื่อออกมาโจมตีนะฮะจะทำการแปะ debuff ล็อกเป้า 6 turn และ debuff แพ้ธาตุไฟสายฟ้า 11 turn นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเป็น debuff ลดค่า Attack จำนวน 9 turn นะครับ
あらよっと。暗いな。
ต่อมาเรามาดูความสามารถของคอทองกันนะครับสำหรับคอทองเนี่ยจะมี Special Effect ทั้งหมด 3 turn นะครับ แล้วก็ความสามารถที่ได้เนี่ยจะให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Brave Damage 50% อย่างที่2นะครับ เพิ่มค่า HP Damage 20% และอย่างสุดท้ายนะครับ เพิ่มค่า Overflow 20% นะครับ หลังจากที่ Ninja Edge ออกมาโจมตีนะครับ จะทำการแปะ debuff แพ้ธาตุไฟและธาตุสายฟ้าจำนวน 11 turn นะครับ
気合い入れるぜ。
いけるよ。
決まりだ。
一緒に戦って。ありがとう。
เราก็อยู่กันในช่วงสุดท้ายของคลิปรีวิวแล้วนะครับ นั่นก็คือวิธีการเล่น Ninja Edge เบื้องต้นนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการเล่น Ninja Edge เบื้องต้นนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ตัวละครที่เอามาลงทีมกับ Ninja Edge นะครับ จะต้องไม่มีตัวละครประเภทนี้นะครับ ดูตามรูปได้เลยนะครับ ว่ามีใครบ้างสำหรับตัวละครที่ห้ามเอามาลงทีมคู่กับ Ninja Edge ก็ตามรูปเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นเบื้องต้นกันนะครับ turn แรกของ Ninja Edge เนี่ย ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรากด skill 1ก็ได้นะครับ
エブラーナ流。
แต่ว่า turn สุดท้ายเนี่ย ก่อนที่บอสจะได้ turn นะครับ ให้ใช้ skill 2เพื่อ buff หลบให้ตัวเองนะครับ หลังจากนั้นเล่นยังไงก็ได้นะครับ ให้บอสได้ turn ถี่ๆนะครับ แล้วก็ให้โจมตี Ninja Edge คนเดียวนะครับ
やっちまえ。
เพื่อที่ว่า Ninja Edge จะได้เคาน์เตอร์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ วิธีเล่นก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ
甘く見んなよ。
ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ
行くぜ。
ถ้าเกิดเกรด EX เต็มเนี่ย แล้วจังหวะที่เราต้องการให้ปาร์ตี้เนี่ยหลบการโจมตีทั้งปาร์ตี้นะครับ ก็ให้เรากด skill EX ไปนะครับ
やっちまえ。
อย่างสมมุติว่าจังหวะนี้นะครับ ตัวบอสเนี่ยสมมุติว่าทำการตีเลือดฝั่งเราแบบหมู่นะครับ แล้ว turn มันเป็นแบบนี้นะฮะ turn เพื่อนก็อยู่หลังตรงนี้เนี่ย เราก็กด skill EX ไปเลยนะครับ เพื่อที่จะทำให้ปาร์ตี้ทุกคนเนี่ยหลบ 100% นะครับ ก็ประมาณนี้เลย ส่วน skill LD เนี่ยก็เอาไว้ใช้ในกรณีที่เราจะทำการแปะ debuff หรือว่าทำ damage ก็ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อตัว Ninja Edge Counter เนี่ย การเคาน์เตอร์จะทำการแปะ debuff แพ้ธาตุไฟและธาตุสายฟ้าจำนวน 11 turn อยู่แล้วนะฮะ เห็นไหมครับว่า 3 ตัวจะ
甘く見んなよ。
มี debuff หมดเลย
行くぜ。
เรียกได้ว่า debuff แพ้ธาตุไฟและสายฟ้าเนี่ยไม่มีขาดแน่นอนนะครับ ส่วนการเร่งเกรด EX เนี่ยแนะนำให้กด skill 1นะครับ เพราะว่า skill EX เนี่ยมันสามารถเพิ่ม skill 1ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ spam skill 1ได้เลยนะครับ เพื่อเร่งเกรด EX นั่นเองนะครับ สำหรับวิธีการเล่น Ninja Edge เบื้องต้นก็มีประมาณนี้นะครับ ผมก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะไม่งงนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดใครยังงงอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์ผมนะครับ
ついてこれますか？
กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปรีวิว Ninja Edge ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ
気合い入れるぜ。
いけるよ。
決まりだ。